มสามเทอมสองเรียนอสมการแบบนี้ทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอเค อันนี้เป็นการแก้อสมการเองมสามเทอมสองเนี่ยเน้นอสมการเลยนะฮะอืมอสมการคือเครื่องหมายที่ไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับ จะมากกว่าก็ได้จะน้อยกว่าก็ได้จะมากกว่าเท่ากับหรือจะน้อยกว่าเท่ากับก็ได้นะครับเนี่ยมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับมากกว่ามากกว่าเท่ากับหรือเครื่องหมายไม่เท่ากับเราเน้นห้าตัวนี้นะครับเราเน้นห้าตัวนี้แล้วก็แก้โจทย์ปัญหานะครับ อ่ะข้อนี้จะทำอย่างไรดีล่ะอ่ามาดูกันครับให้หาคำตอบของอสมการของข้อนี้ เริ่มต้นนะฮะ สาม เอ็กซ์ นะลบสองบวกกับห้าใช่ไหมแล้วก็อยู่ระหว่างแปดกับอะไรฮะกับลบสี่นะฮะนี่มีเท่ากับด้วยนะโอ้โหเริ่มต้นนะครับเราจะต้องจัดการข้างในข้างในวงเล็บก่อนกระจายเข้าไปเลย กระจายเข้าไปคูณครับกระจายเข้าไปได้ สาม เอ็กซ์ สามคูณสองได้ลบหกแล้วก็บวกกับเลขห้านะครับโอเคนะน้อยกว่าเท่ากับลบสี่นะครับ สาม เอ็กซ์ ตั้งอันนี้ลบหกบวกห้าหรือลบหนึ่งไงนะฮะน้อยกว่าเท่านี้นะครับโอเคย้ายหนึ่งนะครับนะเราจะต้องหาค่า x ให้ได้นะเป้าหมายคือหาค่า x โดยการกำจัดเลขที่ไม่ใช่ติดกับ x ออกไปก่อนนะครับก็ ลบหนึ่งนะฮะให้ย้ายข้างไปบวกทั้งสองข้างย้ายไปบวกทั้งสองข้างนะครับย้ายไปบวกนะ นี่ย้ายไปบวกหนึ่งนะฮะ เหลือ สาม เอ็กซ์ นะงั้นลบสี่บวกหนึ่งก็เครื่องหมายต่างกันจับลบกันนะฮะได้ลบสาม แปดบวกหนึ่งก็กลายเป็นเก้านะครับนี่ได้ สาม เอ็กซ์ ออกมานี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม เออ x ทำอะไรอยู่นะฮะมันคูณอยู่กับสามอ่าเอาสามหารตลอดย้ายสามไปหารย้ายสามไปหารลบสามหารสาม เก้าหารสามนี่เหลือ x แล้วนะ เออสามหารสามได้อะไรลบหนึ่ง เก้าหารสามได้อะไรได้สามนั่นเองนะครับ เป้าหมายของเขาอยากได้อะไรอยากได้จำนวนเต็มทั้งหมดนะฮะจำนวนเต็มบวกนะฮะโอ้ ถ้าจำนวนเต็มทั้งหมดเนี่ยคือตั้งแต่เลขอะไรครับลบหนึ่งเป็นต้นไปศูนย์หนึ่งสองใช่ไหมแต่ถ้าเอาจำนวนเต็มบวกให้ตอบอะไรครับตอบหนึ่งกับสองนะฮะงั้นข้อนี้มีสองจำนวนที่เป็นจำนวนอะไรครับจำนวนเต็มอะไรเต็มบวกนั่นเองโอเค